หมอมีทุกดวงตาค่ะดวงตาปลอมว่าว่าที่เป็นดวงตาเสีย ดวงตามา
คุณหมอ
เออ
ขั้นดวงตาเสียสิบ่ไปหากินหมากินแนวอื่นติวคุณหมอ
แมน
เอาว่าเอาสติ
บ่เอาตาเสือดอกจ้า
ตาเสีย
ตาเสียมันจังดี
มันเป็นอย่างเขาว่าดี
มันหากินย่ำมือขึ้นจังหมัน
โอ้ย
ข้าสันมีให้เรียกอีกอยู่
อย่าว่า ตาหยังเน่
ดวงตาหยังคุณหมอ
กาสิเลียเอาจะเฝ้าเบิ่งด้วยตรวจเช็คก็เด้อ
เออ
ใช่ละบองเปิด
นี่อันว่าเห็นงูปัญหาเราบ่เห็น
โอ้
หมอ
อันสำหรับผู้ป่วยผู้น้อยๆนี่เนาะตอนนี้เหลียตาเหลียตาแมวกับตาไก่
ฮะ
เมีมันมาจิทอกัน
คุณหมอ
ไม่หยังคะ
ตาแมวสิบ่ไปหากินแต่หนูบ่จ้า
เนี่ยเอาอีหาเนี่ยมาเรียกตาเถอะกูมาเงือเถอะคนป่วยหยังเนี่ย
คุณหมอขา
อย่าเหตุคนค่ะ
อย่าหนูสิ
เออ
ตาหยังเก่าแล้วเปียงว่าแต่มันเห็นหง เอาจัง
ตาตาแมวบ่ดอกคุณหมอ
เอาตาหยัง
เอาตาใกล้ก็ได้จ้า
เอาตาไก่
จ้า
โอ้ย
เอาเอาซี่ซะตาไก่นะมันบอกให้คุณภาพ
เอาตาหยังสั่นค่ะ
เอาซูเปอร์แวร์
โอ้ยอย่าเอาถอดตาใกล้ข่อยว่าชอบ
มากชอบตาหยังสนะ
ตาใกล้ให้มันเจาะวะลำคาญมันย่ำนอน
เอาจังซี่ สำหรับคนป่วยคนนี้ฉันมีตาพิเศษให้
ป้าตาพิเศษพะนะแม่สิบ่ซองหอดซอดหอดกางเกงในพุ่นติ
แมน เห็นส่วนสุยาง
แม่นบ่
อยากได้บอ
อยากได้ค่ะ
อยากหูยกว่าตาหยัง
ตายังคะ
ตานกเข้า
ตานกเข้าเมียว่าไปจับอยู่
คุณหมอ
ค่ะ
หลังคาบ่ติข่อย
ตานกเขาก็ไปหากินแต่แม่งแม่งกับสิฆ่าข้อตายเสร็จแล้วคุณหมอ
เอาอีนี่มาเรียกตาแท้บัดนี้เนาะเอาจังซี่
เอาจังไดี
เอาตาดๆ
ยาตาหมูเนี่ยพ่อไปได้กับตาหมาตกลงกันเอาสองคนพอที่ใส่ตาหยัง
แม่มันแม่
หมูก็กินห้ำ หมาก็กิน กินขี้ได้คุณหมอ
เอาสิซะ สำหรับตูนี้คุณหมอเนี่ยเหลือตูนเป็นพิเศษ
เออ
หมอเสี่ยวตาหมูให้ดอกมันจังสว่างมันสิคลายเครื่องที่สุดกับตาคน
เอาคุณหมอ แม่นหมอรักษาคนนี่แม่นหมอรักษาสัตว์เดี๋ยวนี้
โอ้ยจัก
รักษาทุกอย่างค่ะ
ที่ไม่ตาตาแนวบนนั่นแท้
เนาะ
โอ้ขาตาคนเขากับบ่บริจาคเนาะ
โอ้ย
อันขอโทษค่ะ
ค่ะ
อันบ่มีตานักอื่นเอาตาหมอใส่ได้บ่ค่ะ
อดวานได้แม่
ตาหมออย่าเอาเถอะค่ะ
เป็นหยังค่ะ
มันเป็นอย่าง
แห้งเป็นให้
มันเป็นหยัง
หมอนี่แห้งตาถั่วค่ะ
ป้าตาถั่วปะนะ
เอ้า
คุณหมอ
จ๋า
อันคันเอาตาคุณหมอกันสิดีได้เนาะ
เอาจังสิยาย
หากินง่าย
สำหรับคนป่วยคนนี้เป็นคนพิเศษฉันเลี้ยวเบื้องหน้าสงสารเหลือเกิน
เออ
อืม
ฉันคิดราคาพิเศษเด้อ
สงสารเนี่ย
เท่าไหร่ค่ะ
สองแสน
ปาด
หากฟังให้จบแน่
เฮ็ดจังไหนล่ะ
สองแสนกีบ
โอ้สองแสนกีบแม่
อืม
บ่แพง
เอาจังซี่เอาคนนี้รักษาก่อนนะคะเนาะ รักษาก่อนนั่งดีๆนั่งยับมานั่งนั่ง
เอานั่งลูกหลานนั่ง
อานาง
นั่งดีๆนั่ง
เอาดีๆเด้อคุณหมอขา
นั่งเอาเอา เอานั่งนั่งสนั่ง
เอา เอาจับเออจับเออ
โอ้ยหนอหามึงเลย
เป็นยังไงคุณหมอเป็นตาหายบ่
เอาหมอคือเรื่องเอายาล้างแผลมาบัดที่นี่เฮ็ดจังไดบัดที่นี่
โอ้ ยกูลงเงือดไห้ล
โอ ยกูว่า
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อหมอสิบังเด้อขออนุญาตนิดนึงเด้อ
คุณนายหมอได้เดี๋ยวนี้ โอ้ย
หยัง
ไม่หยังนะหมอ
เขาฉีดยาซ่าหมอบ่ใส่ยาซ่า
อี
หมอใส่ยากาแฟ
โอ้ย
รับตาดีๆ
มีฮอดยากาแฟ
รับดีๆเด้อรับดีๆเด้อ
คุณหมอ
แม่หยังคะ
ขึ้นกินเหม็นจังซี่บ่แม่นยาเสียบ่จ้า
อย่ามาเสียจังไหนมันสมุนไพรหลายตัว
คือกินเหม็นแท้คุณหมอ
มันบ่เหม็นสมุนไพรหลายตัวนี่แหละของดีเขาว่ามันต้องยาขมนะโอ๊ตเอาโอ๊ตเอา
อดเอาอยู่ผ้าอดเอาลูก
มันมี
ยึดดีๆเด้อหมอที่เจาะหมอที่ใส่หน่วยตาละเด้อ
สงสัยมีเขี้ยตดหมาว่าแม่มันเหม็นเนาะ
อืม
เอา
สมุนไพรเพิ่น
เอาเฮ็ดดีๆใส่หน่วยแรกก่อนปิดไว้ข้างนี่ปิดไว้
คอยเด้อหมอ
เอาเอาหน่วยสอง อ่ะปิดไว้ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ให้หมอจมม่นก่อน
เอา หมอแบบใดนอมาเนาะ
สิได้จมม่นพร้อม
หมอใช้บ้านพร้อมเนาะ
เด้อ
โอ้บัดใด
เอา
โอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยงะโอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึย
พาดไปมาคาถา
มื่นตานับหนึ่งถึงสามมื่นตาทดสอบหนึ่งสองสาม อย่าเฝ้า จักนิ้วนี่
นิ้วเดียวจ้า
เอากูใส่พิษดวงจริง
เอา เจ้าเฮ็ดจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
ใส่ไหม
เอารับไหมตารับไหม มันใส่บ่สนิท
เตี้ย
เออนี่อ่านี่จักนิ้วบัดเนี่ยเบิ้งเงินไหม
สองจ้า
สีว่าสองจังไหนมันทีที่หูตัวเดียวเนี่ย
เอา
สองอีหลีคุณหมอ
เอากูใส่ตายังเข้าไปวะ
เจ้าใส่หยังเดี๋ยวนี้หมอ
ปีนไหมปีนไหม
โอ้ยหาเมื่อกูใส่ผิดทางแต่พ่อมันเหลียวบ่เห็นนะ
หา
หาขวามึงเด้อ
แต่พ่อมันเห็นตาเดียวมันก็เห็นสองนะเอาไหม
ว่าแล้วหมอตาบดีเป็นสิ
คุณหมอ
เกือบ
ตา
เดี๋ยวตาดำลงลงลงทางในเด้อเข้าทางในเด้อ
เออเอาเอาไม่แล้วปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วอ่ะ
ตาดำลงในนี่หากแตกเบิดมือได้แม่
เอามือไหมมือไหม จากนิ้ว
สามนิ้วจ้า
<laughs> สามแล้วไป
จ้า
นั่นน่ะจะว่าคอยเจงบ่น่ะสามนิ้วแม่นบ่
ฮะ
จ้า
จากนิ้ว
เห็นแล้ว
ศูนย์จ้า
เอา สิว่าศูนย์จะไหนเบ้างไหมเบ้างดีๆ
ห้าห้าจ้า
เออกะว่าจังสั่นเนี่ย
เศร้าแล้วบานนี้
เศร้าแล้วบัดเนี่ยดีใจบ่ล่ะดีใจบ่
ดีใจจากขอบคุณหลายๆคุณหมอ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกค่ะสองแสนค่ะบ่ต้องไปขึ้นหยังหลายดอกเอาเอาอย่ามาฟังพี่หมอปัวผู้นั้นก่อน
แม่
ปัวคอยน้ำแน่
อืม
เอาหมอ
อันอยู่ผ้าหายแล้ว
นั่งตารางนั่นล่ะนะผู้ใหญ่น่ะนะนั่งตาราง
ใส่คอยนั่งใส่ก่อน
อีอัน
นั่งตาราง
เห็นเราเด้แม่
ดีใจบ่อยู่
เออ
จ้า
นั่งดีๆเด้อ
ดีใจหลายเก้ไหม
ผู้ใดนั่งใส่กับเฝ้านั่งรถสิได้เศร้า
มึงอย่าตุ่มหลายตีนสินน่ะ
เอาหมอ
อาไม่หยังบัดเนี่ย
ตรวจใช้ตา
กูตรวจตาไ่ได้ตรวจภายใน
มันมาแมนทางนั้น ทางเพีย
ทางไหน
ทางตาผู้ไหนยิ่ง
โอ้ย
อีห่าเอ้ย
ก็ได้เนาะ
เอา
เอาขึ้นมา
บัดคอยอยากได้ตาล่างเพิ่มไหมหมอ
ตาล่างอยากได้ตาล่างเพิ่ม
บัดย่ำเขาเฮ็ดคอยเขาจะได้ซ่องเบิ้งนะ
<laughs> โอ้ยหาเอ้ยแต่ตาเดียวกับพ่อแห้งแล้ว
เออเอาใส่ให้นั่งเลยค่ะ
จะยับมาใกล้หลาย
หมาขอ
หมอขา
เออหมอค่ะ
โอ้
ใส่ให้หนูนี่
กูที่ใส่คนป่วยฉันว่ามาหมาขออย่างอยู่นี่เนาะ
ใส่ให้หนูนี่
อันคุณหมอคะ
ใส่หนูน่ะ
นี่หนู
โอ้อาวาหนูโถ ขันหนูตัวยังสี่กูว่ากล้ากินมกมันได้นี่
คุณหมอ
เออ
อันอันใส่ตาหมามันขางนึงนะ
ไม่ต้องบอกยายมึงอยู่แล้ว
อีนี่มันสั
ละเบิ้งละเบิ้งหมอเคี้ยตาก่อน
อย่าใส่ตาหมาข่อยเด้อ
บ่ใส่ดอกตาหมามันเบิดแล้ว
แต่ว่าหมอ
เออ
อันใส่หมาก็ดีเด้อข่อยว่า
ดีแบบใด
เอาฉี่พ่อก็ได้ฉี่ลูกก็ได้เนาะ
อยากได้ต้องการแบบนั้นตี
เออเขาบ่มีกินกินฉี่ก็ได้
เอาหมอจัดไปเอา
ดีๆเอาเบิดข่อยได้เบิดซ้อยเลย
เดี๋ยวหมอตรวจตรวจตรวจตาก่อนเด้อ
เออเอา
เอา
ข้างเดียวเด้อข่อยไปข้างเดียว
เอาข้างเดียวข้างนั้นคือเป็นเจ้าเจ้า
ฮะ
ข้างนั้นคือเป็นเจ้าเจ้าตานั่นน่ะ
เจ้าตี
แมน
ข้างนี้บอดชนิดเลย
เปลี่ยนแมมสองดวงพร้อมกันรถเปียง
ห่วยคือว่าสัมันบ่เสียดิ
เสียบ่เสียกับเปลี่ยนมันบ่กำเกืองกัน
แม่นติหมอ
อืมข้าฉะนั้นจอตานี่ก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาอันนี้ออกก่อนแล้วจังเฮ็ดพร้อมกันเนาะ
เจ็ดตัวอะไรฉันแหงโง่หมอ
โอ้ยฉันหมอบ่เคยตัวผู้ใดหมอซื่อตรงที่สุด
อันให้เพิ่นเฮ็ดโลดอัด
แม่นหมอแม่
เออเอาออกตาหนึ่งตาที่แหละตาหนึ่งมันมีอยู่ข้างเอาออกอีกตาหนึ่งมันสิได้เฮ็ด
เสีย
เอา
ง่าย
หมอโหลดเพิ่นเก่งอยู่แต่ผู้นั้น
ออกโลดเอื้อย
เสียหมอ
ยังเศร้า
แต่นี่บ่มีก็ยังเห็นเลยเด้เอื้อย
รถเพียงแล้วนะ
แม่นบ่
จ้า
เฮ้ยเบื้องหน้าหมอกูละว่ามันสิบแปดโมงกุดไปเสียได้เดี๋ยวนี้
หมอบ่แม่นสิบแปดโมงกุด
ตีเอาเอา
หมอลอยครัวแล้ว
ตามใจเลยค่ะคุณหมอ
โทษเด้อ
แจม
เอาปากงูไว้ อย่าเฝ้าเด้อหมอเนื้อเคลียร์ตาก่อน
ค่ะเคลียร์เลยค่ะหมอ
คิม เออ
อันหมอเอาอย่างเคลียร์
เอามือซับ
เอามือตี
แม่ละ
เอ้ยมือหมอบายขี้ได้นี่
เป็นหยังคือว่าจังสัน
มันเป็นกิ้นเหม็นเหม็น
มันบ่ได้แม่
มันเป็นอย่าง
หมอเหยียบขี้
เอา คือเอามือยางเนาะหมอเนาะ
เอา ละเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเอาหน่วยใหญ่ๆจักหน่อยเด้อ
เอาน้อยใหญ่ตี
แม่น อาตั้งใจเด้อคือฮอด
ค่ะ
คือฮอดพ่อคือฮอดแม่ทั้งฟ้าทั้งสวรรค์เด้อ
แม่เขาอยู่นี่
นบมือไว้
สาธุเด้อ
ฮอดคุณพระคุณเจ้าเด้อ เอานับได้ถึงสามหนึ่งสองสาม
สาธุ
เป็นไดอัด
เป็นยังไงเอื้อย
อาเป็นไหน มื่นดูมื่น เอา
เอาตามันคือ
คุณหมอ
ตาขาวหลายแต่คุณหมอ
ก็เป็นจังสันดอกนี่คุณหมอเอื้อย
เอา
เอาคือสิว่าจังซั่นเด้อ
คุณหมอ ก็เป็นหมาพอดีคุณหมอ
แค่ไป อาการเริ่มแรกซื่อๆหายจากน้อยกับเศร้าเพราะเป็นดวงตาหมา
สิหายบ่ล่ะคุณหมอ
บ่เกินสองมือกับเศร้าหอน
โอ้ยอยากให้มันเศร้าเดี๋ยวนี้แหม
บ่เกินสองมือ
แมน
แล้วบ่ได้กินข้าวหลายมือมือนี้แล้วสิบ่ไปหากินขี้บ่คุณหมอ
บ่ต้องไปคืดยากปานนั่นของหมอแห่งหลาย โอ้ยหมาจะมาจกหีหมอมาเนี่ยกูบ่เงือแท้
สินั่งหอจังสี่เบ้าเมียหวานน้ำเด้นี่ปล่อยไว้ให้หมอเลี้ยง
ไปไปน้ำแน่ ไป
เอา ใครไป
ใครแน่ล่ะค่ะ
ใครเนี่ยล่ะกับมา
โอ้ย ดีตลอดนะ
บ่ดีจังไหนเนาะ
ขอบคุณคุณหมาขอหลายๆนะคะ
คุณหมอขา
คุณหมอขาอู้ขอบคุณหลายๆเป็นยังบุญยังคุณนะ
ละเบิง
ขา
ให้หมอถามเนี่ย
ถามรถค่ะ
พากันมาใจใสคือพันกันตาบอดตาเจ้าตาโกนมาจังซี
เว้าสู่หมอฟังดู
บอกคุณฟังเวลา
คุณหมอ
คะ
ข้าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณหมอ กว่าจิตาบอดเพราะว่าคุณพาไพศาลให้ลูกให้เต้าเพิ่นจกตาบอกว่าอยู่ผ้าขาลูกว่าซั่นขาลูกเพิ่นจะได้เดี๋ยวนี้คุณหมอ
อ้าว ตายแล้วทำไมถึงใจร้ายแบบนี้
นี่ละมนุษย์
อ่ะบ่เป็นอย่างดอกเดี๋ยวนี้ตากะสวงกะเศร้าเป็นปกติแล้วสิ่งใดที่เขาทำลงไปก็อย่าไปถือโทษโกรธเคืองเขา
บ่ถือดอกคุณหมอ
ให้ถือสวาศาสตร์ก่อนเข้าไปสร้างเว้นสร้างกรรมไว้กับเขาเข้าใจบ่
เข้าใจอยู่จากคุณหมอ
เออไปเอาจังสี่เด้อคันผ้ากันกลับบ้านกลับซองแล้วนะกะโทรมาเล่นน้ำหมอในเด้อ
จ้าแต่ว่าคุณหมอค่ารักษาบ่เอาแม่นบ่จ้า
ค่ะ หมอบ่เอาดอก
ปาดมาดีแท้
ดีเนาะ
หมอใจดีกับเบื้องหมอท่านหมอที่สวยปานนี้ทั้งสวยทั้ง
ขอบคุณค่ะคุณ
สา
ใจดีขอบคุณค่ะ
หมอ
ธุเด้อ
สาธุ
คุณหมอ
สาธุเด้
ท่าน
จ้า
อ
ใจดีจังสี่ขอเขาขอน้ำขอเงินค่ารถกลับไปบ้านนะจ้าบ้านอยู่ทางเหนือผมแม่จ้า
โอ้ย แต่กูรักษาให้กับพ่อแห้งอย่างจังสิมาขอน้ำกูอีกด้วย
เอามามีเนาะ
มันมามีเนาะ
บ่มีนะจ้าบ่ได้กินข้าวหลายมือแล้ว
หมอผู้งามปานนี่นั่นคอยว่านั่นเป็นตาได้ค่ารถค่ากินข้าวกินน้ำเมื่ออยู่หมอสวย
ปากหวานนะตูกระไดน้อยอ้าวจังสี่บ่ต้องห่วงเรื่องเงินเรื่องทองหมอที่ทรงคารถเอง
ปาดดีเท่เห็นบ่เล่างาม
ขันไปบ้านไปซองแล้วขึ้นฮอดกระโทรมาหาหมอในเด้อ
เบอร์เบอร์คุณหมอเบอร์ยังไรจ้า
เอาเบอร์ไหนล่ะหมอ
เอาเบอร์หมอจำง่ายคืออย่างนี่
จ้าบอกมาเลยคุณหมอ
เบอร์ไหนคะ
กดไปเปื้อบเด้อ สี่สี่สี่เขียนไว้แน่
เออเอา
จ้า
สี่สี่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
สี่ ถ้าอยากสี่ให้โทรมา
แต่ว่าคุณหมอ
เออ
ถ้าบ่มีโทรศัพท์ได้จ้า
อาตู้สาธารณะนั่นดี
เอา
มันมามีไปกันเงินไปอันอันเงินเหรียญไปหยอดดิค่ะ
ยากอีก คันเป็นจังสั้นกสิพากันยากแล้วก็พากันอยู่น้ำกูทัสู กูที่เลี้ยงที่เกี่ยวดอก
อยากว่าจังสลัก
โอ้ยคุณหมอก็ได้เนาะเออ
ถ้ายากซ่าคัก
มันมามีมองไปแล้วเด้ผู้ขา
อีหลีเด้เนาะแม่เนาะ
ไป
แมน
ก็ถือว่าเบิดเว้นเบิดกรรมแล้วละ
อืม
ให้อยู่น้ำนะเด้อ
บัด บ่ยากดอกกันซิอยู่น้ำอีหลีข่อยกะขาดหมอผู้ช่วยอยู่ส่งคืออยู่นี่แข็งแรงอยู่
จ้า อืม
คอยเป็นหมอติ
อีนั่นมันใส่ได้
เปลี่ยนพยาบาลผู้ซอย
โอ้ยเป็นบาน
เป็นบาล
แม่มก็จิคักแต่แม่คอยบานพะนะแม่
อืม
เออดีแล้วมึงได้เป็นบานน่ะ
เออ
กูจะเป็นผู้ถู
ตี
มันคนละถูละบาน
ถูบะ ฮะ
พยาบาล
เออ
อ๋อ
บ่ได้มาถูคือกระจก
ผู้ขาจะเป็นคนถูบ้านถูเฮียน
แมน
นิทานเรื่องน้ำตานางทาสพี่น้องลูกหลานที่บ้านของอีสานออนซอนศิลป์อันนี้คือภาคแรกเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่สาวจุภามารักษาดวงตาที่บ้านชินิคนหมัววีวีพี่น้องยุพากับตาเห็นหุงเนาะพี่น้องนะแต่ว่าคุณนายสุดใส่ใจ หลังจากที่ วางแผนขาลูกเจ้าของผลสุดท้ายคุณพาไพศาลหูความจริงว่าคุณนายสุดสายใจรักเอาลูกไปเปลี่ยนเด็กน้อยทั้งสามคนนั้นเป็นลูกของคุณพาไพศาลตอนนี้คุณพาไพศาลก็นำหาลูกพี่น้องนิชานเลียงน้ำตานางฉากยังมีภาคที่สองเนาะพี่น้องเนาะหากติดตามลูกชมลูกหลานที่บ้านของอีสานออนซอนศิลป์ติดตามภาคสองได้กับนิทานเรื่องน้ำตานางทาสสำหรับมื้อนี้ขอลำลองลำลากันแล้วกันครับเรียนเชิญศิลปินทุกท่านกันแล้วกันครับ ไม่ไม่หมอพี่
โอ้ค่ะค่ะลืมไปค่ะ
โอ้ ย สมควรแล สีลองลา สมควรแล สีลองลาไปเด้อแฟน โอ้ย ต่อแฟน น้อ เอออวสานทุท้ายมันย้ายก่อนก่อนลาสั่ง น้ำมุนไล่ลังเรือเออเสียนดอกสั่งไผ่ แล้วไม่พวกไอ้อายพ่อแม่ จะฟังหมด สลดใจย่ำหนีจากแต่กายขึ้นบ้าน ตาหวาน แก้มตาซึม อย่าลืมเด้อคำอายสั่ง ละพ่อธนาทหลังทักพี่นะน้องลา ลาเจ้าตั้งแต่กาย เสียงกับใจมอบให้ฝากเป็นหมู่ ไว้ยามเหงา ยามเจ้าผัวซ้อน ผัวซ้อน ให้ข่าวข่าวไปไปบาง ให้นางจอมอแต่ ให้นางจอโอยมอแต้มเขียนไป จะได้วัน ทรงพินิจท้องจันทร์ที่เจ็ดสิบบานอาย พี่น้องสนใจอยากได้ที่บ้านของอีสานออนซ่อนศิลป์ติดต่อได้ที่บ้านทาวาตำบลบ้านค่าย อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเนาะราคาเป็นกันเอง โอ้ย มีงานหนังไข่ซอยสู่มีหน้าจังซอยเคีย พ้นกระสู้เพ่นกระสู้อยู่พี่ให้ผิดหวัง ดังกระดังทั้งขอผู้เจนมันค่อยพุ่น เอาบุญยังกันเลยแล้ว เอาบุญแอว ข่าวอาย แน่ โอ้ยคันบ่ได้ซอยเรา พอสิได้ดอกซอยลำ เราเว่าพื้นความชออกจำแม่นพี่ สีทนเอา และนอนน้ำเขาคนมีเงิน มีเงิน บ่เผชิญนอกความกุม ร้อนลุ่ม ใจนิดจิตไม่เชื่อ ความคมคืนเป็นเพื่อนตามตามเสมอ แต่น้องขอร้องอย่าได้เจอ สุขเสมอ รักสว่างอย่างยืนนาน เงา จงเอาเสียงมิดคอยเป็นเพื่อน เอาแสงเดือนเป็นสื่อตาพาประสาน คิดถึงพี่เปิดฟังเทพพี่นานๆหมดเสียงหวานขอมราอย่าน้อยใจ หลับฟังเทปไปลืมความช้ำหมดเสียงลำอ้ายสิตา อ้ายสิตา ให้เจ้าสุขสมหวัง ยามฟังเสียงนอพี่ห้องอย่านอนกุม กอกน้ำตา พาใจร้อย โอ้ยเตยมวนมวนบ่แค้น โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนน้องคนห้องโฮแซกคนมวนเสียงของโฮแซกคนมวนและขบวนเลยสิถึงงานเจ้าแจ้งดองเห็นแต่น้องเข้าคู่ชะกันปัดสัมพันธ์ทางหลักไอพี่ลงเพียงนี้สุขขีมันละสัมพันธ์มันแกนขีมันละสัมพันธ์มันแกนในสายนั้นสุขอยู่สู้เจ้ามึงมีแต่ว่าพี่เมื่อคืนที่ท่านเด่นสติเป็นนาต้องจึงได้คล้องใจไว้เลยมาให้มาเหลือใจคมคืนมาให้มาเหลือใจคมคืนเสียงสื่นจากกายไอพรให้ส่งไปว่าจะได้ฝากส่งถึงนางพอเป็นทางเท่าถูกคุณพี่ชายลงบางสุดเถิดนวลปากเมื่อดักนางเป็นสมดังใจ จงสุขใสกับรักใหม่เธอนี่เสียงซื่อจะพูดไปวังนะทามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องลำพันหยดจาบันไม่เห็นเขาด้านผูกคอตะแขน โอ้น้องแฟนคงสุดแสนตุที รู้ไหมเนาะว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายินซึมส่งเสียงสื่นไปครับอายุย เสียงเขาโหว่ามาเด้อควรเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่ค่า หยดน้ำสังที่เขาดังให้กันดาไอ้ขอเอาน้ำตาแทนน้ำตังหลังให้นาง เออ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 จงไว้เป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนา ทั้งตัวนะพ่อตายตึกตืมตัวนะพ่อตายตึกตืมยืนแต่น้ำหอยหัวใจเต้นสงตายชกที่ไล่มีแต่ผิดฝังบ้านฟังเสียหักมากคนมีใดถึงจากไหนกะที่ทนอดกัน จากไหนกะที่ทนอดกันบอกขอไปความสลวมจีสิควร สิควรควรน้องผู้เดียวรักเหี่ยวแห้งเหี่ยวเอาเจ้าเขาผู้มาที่หลังอย่างใจน้องหูเอาได้สู้ขอเป็นนักพานได้สู้ขอเป็นนักพานในสำลักสุอยู่ขอห้องสุพรรณเสียงอ่อนจากหนุ่มคนหญิงฝากถึงหญิงคนสวยไว้เสียงมาตอน อกดีนะบังอ่อนคู่ละมอนพี่เทวัง ขอให้รักของน้องจงชีลางเสียงจากผู้พิวางเสื่อนสั่งจงฟังทีชาวสุขสีส่วนที่นี้ต้องทำสวงก่อนสิทั้งปวงในระกว้างเป็นสักขีว่าผู้แพ้รัก ยังตระหนักด้วยความหวังดีแต่แล้วแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอนี้จากไกล ใจดวงน้อยเป็นเอาห้อยทั้งพานดวงน้อยเป็นเอาห้อยทั้งพานแล้วมาหวาจะเอาความสำนึกขึ้นมาซื้อมันบ่สวงดวงใจบ่มีไผขอหลักเป็นขู่ขอแท้ เพิ่นบ่แลโอ้ยทางอาย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่